เสียงเอียด
นั่นน่ะเสียงคออ่ะเห็นปะ
อืม
ได้ยินเสียงคอปะ
นี่เสียงพุก
ไม่
ไม่ได้เอาที่คุยกับผีมาด้วยเฮียถ้าจะคุยก็ว่าไปอย่าง
เฮ้ย
เป็นเฮียอะไรอ่ะ
อะไร
ทำไมกูได้เสียงไงฟิวได้ยินไหม
ฟิวเฮียอะไรวะ
เป็นเฮียอะไรอะ
ไม่เหมือนแบบมี
ฟิวอะไร
เป็นยังไง
ไอ้เหี้ยมันน่ากลัวมากเลยเดี๋ยวไม่รู้ว่ายี่กูไม่จะไปกันเดี๋ยวคนน่ากลัวเลย
ฟิว ฟิว
อันเนี้ยน่ากลัวแล้วใครปิดไฟวะมึงเหรอวิน
กูพ่อมึงกับไฟอยู่ตรงนี้
มึงเหรอโบอส
ไฟเปิดไม่ติดได้เอาคัดเอาข้างล่างคัดเอาข้างล่าง
เสียงฟิวฟิวเฮีย
ไม่มันเหมือนแบบ
ฟิวพ่อ
ไปคัทเอา
มันเสียงโคตรน่ากลัวเลยสัตว์
ไปคัทเอาไป
ไปค่ะ
กูไม่มีใจเดินแหละ
เดี๋ยวจะไม่ได้ไป
เสียงว่าเป็นยังไงวะ
เจ็บแม่กูอยู่ในรถก็ดีอยู่แล้ว
อธิบาย
มันเสียงแบบ
เอากูมาทำไม
เสียงเป็นยังไง
ข้างหลังไอ้วิ่งข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เอากูมาทำ ข้างหลังมึงไอ้เหี้ยมันถือมีดอยู่มันจะฆ่ามึงแล้ว
เห็นแล้วกูไม่อยู่แล้ววะ
ถ่ายรูป
บอกแล้วว่าไอ้เสียง
ถ่ายรูปยัง ถ่ายรูปยัง
ตายแล้วตายแล้ว
ถ่ายรูปยัง
กูตายแล้ว
มันถือ
กูไม่อยากได้คนหลังกูไม่อยากได้คนหลัง
Phantom เหี้ย Phantom
เสียง
Phantom
เสียงฟิวฟิวพ่อ
กูบอกแล้ว
มันถือมีดจะแทงหัวมึงอยู่แล้ว
ข้างหลัง
มันกำมือ
มึงเห็นได้ไงวะ
มึงดู total activity ดิมึงดูเส้นกราฟดิ
มึงเห็นได้ไงวะ
บอกเลยว่าได้เสียงกูได้เสียงฟิวหัวข้างหูกูไม่
เสร็จแล้วเนี่ย เสร็จแล้วไอ้ ghost event อะแต่ว่ามันคือผีอะไรเดี๋ยวแป๊บนึง
ถือขวานเนี่ย คือก็กูก็แบบนั่งหมุนรอบตัวหมุนรอบตัวหมุนรอบห้องอะ
มึงระแวงแล้วเหรอ
พวกเงามึงแปลกๆวะเฮียเงาเฮียวินโคตรแปลกอะ เงาแม่งเป็นคนถือ เฮียอะไรไม่รู้อะจะแทงหัวมึง
เงาเป็นคนที่แรงหัว เงาแม่งประหลาดไอ้
เกิดจะแทง
เงาประหลาด
เงาประหลาดไอ้เหี้ย
ฟิว
ฟิว
อย่างเลว
ยังแม่หันไปอีกทีว่าเป็นเงา
เงาประหลาด
ยัดแม่
เงาประหลาด
เดี๋ยวถือมีด
กูก็งงทำไมเฮียทำไมมึงถือแบบของน่ากลัวอย่างนั้นไว้มันแบบถือเหมือนจะตีใครวะไอ้สัตว์เอ้าเฮียเงา
ไอ้เหี้ยเงาอยู่ข้างหลังไง
ก็คือถ้ากูไม่เรียกทุกคนก็แบบเขาไม่สนใจอะไรนะ
เอ้ยกูหันไปดูพอดีเว้ยว่าแบบเฮ้ยอะไรแปลกๆนะ เงาไอ้เหี้ย
นั่นไงข้างหลังไอ้เหี้ยวิ่งแล้ว
นั่นไงจริงครับหัวร้อนเลยไอ้เหี้ย